ของไทยนะฮะตอนนี้เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนครับตอนนี้ เดินหน้ายกระดับ 5 ประเภทสินค้าผลิตภัณฑ์ OTOP ไทยให้ได้มาตรฐานนะครับตรงกับความต้องการของตลาดผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งก็จะช่วยนำเม็ดเงินนะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วยครับ นายสุรพลแก้วอินทิผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิสาหกิจชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนครับก็กล่าวว่าตลอดระยะเวลา 24 ปีที่ผ่านมานะครับประเทศไทยมีการผลิตสินค้า OTOP 5 ประเภทสินค้ามาอย่างต่อเนื่องครับก็ประกอบไปด้วยอาหารเครื่องดื่มผ้าเครื่องแต่งกายสมุนไพรและของใช้นะครับในการนำนวัตกรรมส่งเสริมการผลิตสินค้าบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานเน้นความยั่งยืนจากการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติจนถึงปัจจุบันครับก็มีสมาชิกผู้ประกอบการกว่า 100,000 รายนะครับผลิตสินค้า OTOP จากภูมิปัญญาไทยใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพทันสมัยตรงต่อความต้องการของผู้บริโภคจำหน่ายสินค้าทั้งในและต่างประเทศรวมกว่า 200,000 ผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์และห้างโมเดิร์นเทรดเป็นการกระจายเม็ดเงินสู่ชุมชนครับ
สำหรับการจัดงาน OTOP Mid Year 2025 นี้นะคะ โดยทางกระทรวงมหาดไทย และกรมการพัฒนาชุมชน งานเนี่ยค่ะได้มีการจัดขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 จนถึง 15 มิถุนายนนี้นะคะณ Challenger Hall 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีค่ะ ซึ่งจะมีการนำสินค้านะคะ ตั้งแต่ระดับ 3 ดาวถึง 5 ดาว มาจำหน่ายภายในงานกว่า 2,000 ร้านค้าทั่วประเทศเลยค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทย ผ่านแนวคิดทันโลก ทันสมัย เศรษฐกิจไทยยั่งยืนนะคะ ซึ่งจากภาพที่เรา